สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องลูกคนจีนยกยอครับวันนี้เรามาหาปลากันที่บ้านร่องหวายครับอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับจังหวัดเชียงรายบัตรราคาอยู่ที่300 บาท กับ ก่อนหน้านั้นคือบ้านทุ่งโค้งเราไม่ได้ถ่ายนะครับเนื่องจากว่าเขาลงค่ำมืด เราก็ลงไม่ทันครับเราก็มัวแต่ขายของ เรากลัวไม่ได้สตังค์จากการขายของนะครับ เราก็ต้องขายของไว้ก่อนเรื่องตกจำว่ากันทีหลัง เพราะว่ามันมืดค่ำครับเราไม่สามารถที่เราจะถ่ายและให้ท่านผู้ชมได้ชมได้มันมืดเกิน ฟ้ามันไม่แจ้งอย่างเนี้ยอันนี้เริ่มแจ้งเขาเริ่มจะลงกัน เราก็จะลงไปเตรียมตัวนะครับ เพราะวันนี้เราก็อยู่ข้างตะฝั่งใกล้ๆครับ เราไม่ออกไปไกล อากาศอย่างนี้นะครับไม่เอาชีวิตเล็กๆน้อยๆมาเสี่ยงนะครับเพราะเราก็ไม่ใช่คนบ้าครับ ตามมาเลยครับเดี๋ยวว่าชมครับ
อาติม
เราไม่ใช่คนบ้า
<laughs> นี่เจ้าบรรยากาศหนองเจ้า
ให้ดูสภาพบรรยากาศคนบ้านะครับจะอยู่ตรงกลางหมดอะ
นี่เจ้า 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 บรรยากาศรอบหนองเจ้า เป็นโคเป็นป่าเจ้า มันก็ลึกเป็นบางจุด ตื้นเป็นบางจุดเจ้า เดี๋ยวปีเอจะลงไปเตรียมตัวแล้วนะเจ้า ปีเออยู่นี่เจ้า หลิวไปได้ลงไปทายข้างล่างนะเจ้าท่านผู้ชม
เพราะวันนี้เหลียวไม่ได้บ้า
<laughs> เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวต้องโยนจับมาทางนี้เบียดทางนี้เพราะว่า
เดี๋ยวต้องเบียดจับมาทางนี้
ต้นมันอยู่นี่
ต้นเบียดทัน โอเคเจ้า เจ้า เริ่มแล้วเจ้า ตาแหลกแหกหมานเจ้า พอนอตาแรกจะได้ปลาอย่าง
เดี๋ยวก่อนบิณฑบาตกรรม
ขออนุญาตตบหน้าคนเมาด้วยเจ้า
เอาพร้อม
<laughs>
หนึ่งสองสามยกเลยเจ้า
เออ
อ้าว ตาแรกแหกหมานเจ้าได้ปลาอย่างน่ะ โอ
โอ้
โอ้ย
้ย
อายุวันโนสุขัง้
โอ
โอ้ไปแปลงจังไดอ่ะ
โอ้ปลาอย่างน่ะไอ้ โอ้ยปลาอย่างน่ะ โอ้ โอ้
มันเจ้า
โอ้
ตีเหลืออะไรเอาการเตรียมที่เนาะค่ะ
ปลาเสด็จหลวง
เอามาเอามา เอา
ก้อยๆนะเจ้าใจเย็นๆก่อนยาวแบบเปิดเตื้อ
ปลาสตู้ตัวมันเริ่มเทิม
โอ้ ป่าแปงเจ้า เอาป่าแปงก่อนเจ้า
ได้เลยอาจารย์
ปลาสตุแปง
แปดก่อนไหน
ปลาสตุแปงเจ้า
อยู่ว่าปลายพุ่นเอาไปเกิงอย่าง
เอ้เฮ้ยกระใจโวยๆกัน
ล่าสุดขาดไปแล้วหนึ่งนะคะ
ออกยาก ขำเนี่ย
ติด โอ้ยไออย่างนั้นหนึ่ง
โอ้ยเร็วเร็วเอ๊เร็ว
กะโฮ
โอ้โห
โหน้อย
ดึงจำดึงจำ เอานอนลงค่ะ
อ้ายอ๋ออย่างน่ะคันเปล่า
หมาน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 ก่อน
เออกูนี่เลย เอากล้องแกล้งไหนมาข้ามมีไผ่ขายสักคน เอาของอีนกอีบอ
ทอดก็ ทอดกะ
เดี๋ยวกูตักมา
เอาขึ้นมาได้อยู่
โอ้ยจีมุ้ยมุ้ยเลย
แต่ละจีอยู่ปื้นจำแน่นอนอะ
เออ หวานหมดแล้ว
โอ้ ตาสองหายแซบ โอ้ปะจีมันออกไปปุ่นเหรอ
ป่าจำนี่ฮะ โอ้ยสาป่าหนึ่งตักป่าแต่เจ้าอะ
เจ้า มี
มันใส่พริกกา เอาลงไปใส่เองเลยอันมาได้อะ
โอ้
ทอดเลยเนาะเออ
โอ้เจ้าเอาเจ้า
เอา เออเอานั่นลงไปเลย เออลงมานะครับอันได้ง่ายอ่ะ
โอ้
เจ้า
มาก็อุ้ยมาอยู่
มันได้หยังเอาลงน้ำใส่น้ำเลยอันจะจ้า
ตกใจหมด
เออเอาลงเลยใส่คนเดียวเลย
ใจใส่เอา
เออเอาพอแล้วมันต้องเอาออกอย่างหมดอ่ะ
ใจเย็นๆเจ้ามาต้องฟัง ก้อยๆเจ้าก้อยๆเอาค่ะ
เอาใส่ เอาขึ้นบนนี่มันได้ใส่กับเปิ่นนะ
โอ้ หมา
ใจเย็นๆ เอาใส่
แหบประจันไหน
โอ้ขาที่บ่แปลงอันนั้นมันกะ
ดอกเอาป่าเขาแคมติปีรัดบุเหรอ โอ้
ว่ายไปตั้งหลังคุณตาว่างอยู่นั้น
อะไร ลึกลึก
อันนั้นกะ
เป็นโคก็ไอ้
เออซุกเลย เฮ้ย
ยังเป็นได้กันหมดอ่ะ
ฮะ ตักพุ่นก็ได้ป่า
เอได้หลับเดียว
เออวันหนึ่งก็ว่าจะตักป่าตัวนั้นได้ ว่ายไปตั้งหลังคุณน่ะ
มาละ มาละ
เออลงไปแหมลงไปแหม
มาละเจ้า มาละเจ้า
โอ้ย
โอ้ปานีเจ้า
ได้อะใจ ได้ตั้งก็
จำได้ไหมนี่
300เจ้า
300
น้อยต้องเอาขาที่เอี้ยมเนี่ย ต้องเอาขาเหล่าอย่างเดียว
เออของปิรัดคำแล้วเนี่ย คำยังมั่วเนี่ย
จะได้ละเออใจเย็น
โอ้ฮัลโหลป๋าเนี่ยโอ้ยออกไปเหียไม่รัด
โอ้
โอ้
บอกให้ปูหนึ่งมาอยู่พี่แต่ว่ามันมา ป่าใหญ่มันอยู่น้ำลึก
มีเหรอมีเหรอ
แต่มันเนี่ยปลาบึก
ไม่มี
อยู่ตามนั้นน่ะ โอ้
แล้วป่าอยู่ปื้นโคเนี่ย
โอ้
ป่าอยู่ปื้นโคเนี่ย
โอ้ยบอกแล้ว มันจำน้อยเหี่ย
อืม
จำไงมาอยู่
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โคตรใส่ค่ะฟาดเอาไปพุ่นแล้วออกพุ่นแล้ว
อ๋อบ่แปลงบักมันกะ
เออ
โอ้บัวลอยห่างนี่ก็ออกพี่
เอาเคลียร์จงขึ้นบกเหี่ยกะ
เดี๋ยว
เนี่ยมันอยู่ที่ต้นไม้เนี่ย มีป่านะ
รอเหมือนจำลงแต้ม
เออเจ้าเอาเจ้าเอาบ่ะ เด้อพอหนตัวนึงเนาะ
เนี่ยกะมันตั้งเพมันเป็นอยู่นั่น
แต่ได้ตั้งมันเหมือนเหรอกะ
เจ้ายี่สี่วัดอยู่สักตัวโย
อ๋อเชี่ยวแววว่ะ ดูไปน่ะ
ไอ้อะ โอ้เอเอ
โอ้ตาหนึ่งติดตั้งนอกตั้งไหนโอ้ ผลได้ละ
พอรถตีพึ่งอ่ะป่านนี้เข้าเอาเข้าเอาอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เออ ถ้าแม่ลงนะแม่จะลงถึงเนี่ย เออ
เออ
ติดกับบัวลอย
เฮ้ย โจรสบายแล้ว
โอ้ อ๋อจุ เข้ากี่ตัวน่ะ
ไหนนะ
นู่นน่ะอันยังก็จื้อก็ ยังก็
ไอ้ซาดอะ
ใช่
ไหนนะ ยูอะ
โอ้อยู่ ให้หลายๆตาหนึ่งจำข้าวตันปลาข้าวหลายๆเดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำเขียวละ
เจ้า สุภา
แตกว่ะพี่ อะไรเนี่ย
ต่อก็ เออมาละมาละ
โอ
เออ้
อยู่แล้วมันจะอยู่ข้างหน้าเอา เดี๋ยวสักกำก็จะโตน
เจ้า
โตนจากห้านนะไปยืนข้างฝั่งเด้อ ว่าเราไล่เสียงเสียงไม่ได้แน่
ปู้นนะ ถ้าเขาไล่ปื้นเก๊าไม้หั้นได้นะ
มาไล่ สองคนนี่เจ้าแวว เจ้าแววอะ
เออ
อันนี้ก็เจ้าแววละ มันอยู่ใต้ต้นไม้หั้นน่ะ
เออ อยู่หั้นน่ะ
ออกมาละ
หั้น เอาละ ต้นก็ได้อยู่ไหนน่ะ มันเป๋นเก๊าไม้อยู่หั้นน่ะ มันอยู่ปื้นเก๊าไม้หั้นแน่นอนละ เนาะ ผึ้งเหรอ มันได้แต่ไหนแต่นั้นน่ะ
เออ แม่บอกว่าตอนนึงมันอยู่เพ่แล้วมันมา อ่ะ โอ้ แน่นอนอะ เอ๊ะ มันบ่ขึ้นมาตวยอะ มันติดอะ
กว่าจะได้แต่ละตั๋ว หั้น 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 เนาะ พอดามอะ ได้เอา ได้เอาอะ มงอะเนี่ย เออ ปลาบึกมันไปไหนเหีย
โหล
คุณได้ปลากันแท้เนาะ
บอกแล้วถ้าเปิดลัดหน้าจำไปนะป่าจะมาเข้าแล้วแม่ ถ้าเปิดลัดแนวจำไปนะ
ปลามันจะอยู่ตั้งนั้นเนาะต้องมาค้อนไว้ ยายนางยกปูการตั้ง ผู้หนึ่งยก เดี๋ยวยายนางตั้ง อย่างเก่าเนาะ เป็นดิ้นข้างดิ้นข้างสองข้างผมยกปลาไปหมด
โอ้ย
โอ้ย เขากล้องเขาบน อยู่ไกลๆ
ก็เสียงแม่จมหัวปอกก็จะเข้ากล้องอยู่นี่ละ อู้ก็อู้ไกลขนาดไหนมันก็เข้านะแม่
แต่ว่ามัน
เอ
มันฮัดตัด ตะ ตาหนึ่ง
เจ้าว่าหลุมของไอ้เอต้องมีอย่างสักอย่างละ
ไปละ คิดไปละคิดจะไปอยู่ปุ่นละ ไปละ จะมาอยู่ตั้งใดนี่ หิมบุญนี่ น่ะกะบนว่าเฮือมาหมายตั้งเพกันมาเอา เสาะ โอ้
น่ะปีหมอได้กู้กำอ่ะ
ป่ามันอยู่โซนนั่นน่ะ ว่า
อ๋อเอ้ย
ปุ่นก็ตั้งได้นะ ข้างฝั่ง
เจ้า พี่เอจะออกลุยแล้วเจ้า อยู่ที่เก่าบ่ได้ละ
ไม่ลงก็ตายอ่ะ อยากขาสูงก็ได้ มีวิธีนะบอกไว้ก่อน
เอจะขับแล้วเจ้า มาได้ป่า
ขับไปอยู่หิมตาบนปุ่นดุ
มันหล่มแบบหล่มมีโขมีอย่าง
นี่ก็
ลุยเลยครับ
ไปแล้วเจ้า ลุยแล้วเจ้า ตากล้องไม่ได้ตัวนะเจ้า เดี๋ยวเราสรุปผลป่าเลยทีเดียวเจ้า เออยู่ปุ้นแล้วนะเจ้า
น้ำขายเหล้า
ลงไปตัวบ่ได้เจ้า ก็ยกเจ้าวาวกันแล้วนะมาเดียวนี่นะ อ๋อไอ้ได้ปลากี่ตัวนะ6ตัว7ตัวได้กันนะ
ได้สัก3 โลนี่แหละ ลุงนี่ว่าโอ้3 โลคุ้มแล้วโอ้3 โลมาคุ้มอย่างนี้
3โลมันจะเป็นกลุ่มหยัง ปลาตัวเตาอี้เนาะ
เนี่ย 3 โลคุ้มแล้วว่ะ โล 70ก็ได้210อยู่
บ่แม่น ไปแล้วพุ่นละเจ้า เดี๋ยวเขามาสรุปผลปลาต้องเจ้าปลาน้องต้นเจ้า โอ้ โอ้ย ใจโอ้ยีสกยีสก ยีสกยีสก ยีสก โผล่ไปตัวเป็นหยังลูกน้องเอาเร็วเข้าใจ
เหลือ3ตัว
เหลือสามรวมสองตัวเข้าใจเข้าใจ ตักตักเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้นต้นต้นใจเย็นต้น โอ้ย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่เจ้าปีเอ็มได้ของเปิ่นเจ้า อายุต้นโชว์หน่อยต้น ต้นโจอะ
ต้นโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอเค เจ้า ตอนนี้ปีเอจะเอาป่าขึ้นมา ขายก่อนนะเจ้า ได้ไม่เยอะค่ะ
ไหนมันตัวใหญ่ปานใดน่ะ
ได้อยู่ครับ
ได้เยอะสิ ไม่เยอะตรงไหนอีกอะ
อ๋อได้เยอะค่ะ
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
ตรงไหน
แล้วไอเอมันมาได้นี่แต่เจ้า
เอ๊ะบ่ได้เลย อยู่ตอนเนี้ย
เราหลายมันบอก
แม่ไส้กรอกแม่ไส้กรอกเนอะ
เดี๋ยวกำไว้
เออเอาขึ้นใต้บ่เนี่ยเอาตั้ง
บนครับ หาทางขึ้นก่อน
เอาขึ้นกระเทิงไหมเอาขึ้นกระเทิงเลยไหม
ได้ต่ออันอะ โอ้ย เนี่ยได้แค่นี้แหละก่อน
เออได้แค่นี้น้อยเดียว ได้มานักครับเบาหนองหยอง
เวียนหาแหว่าลูกเขาอ่ะ
รถมึงสิเนี่ยสิรถ
แล้ว อันนี้นะเจ้าแม่ก้าจำเป็นเจ้า อันเนี้ยมาสรุป
แม่ค้าจะเป็นหมดอะ
แม่ค้าจำเป็นเจ้า
ของก็ได้ขายกล้องก็ได้ถ่ายพอเหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวก่อนนะเจ้า ขายของกันนี้ขายเจ้า นี่เจ้า
นี่ โอ้โหเป็นหน้าเป็นตาน้องไอซ์ช่วยนะครับ
น้องไอซ์ช่วยค่ะ
พอดีไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่าห่วงขายของด้วย ประเด็นก็ตัวซัมเมาะ
ค่ะ
ครับสำหรับ EP นี้ครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถามว่าคุ้มไหม
คุ้ม
300 บาท ก็อาจจะเสมอตัวนิดนึงนะครับรวมค่าน้ำมันรถ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะแปลงร่างกลายเป็นพ่อค้าอีกแล้วครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจ้า
คลิปนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
เอาเอ๊ะจังพอแล้ว